ดราม่านี้ระเบิดบน X ตั้งแต่เช้า แฮชแท็ก เวย์นานาบวก แฮชแท็ก หย่าแล้ว ทะลุ สอง ล้านวิว กูสแกนโพสต์ล่าสุดจาก at morning news ที วี สาม at สนุก at มติชนออนไลน์ ยอดไลค์หลักพัน บวก Semantic Search เวย์นานาสถานะ ชาวเน็ตแบ่ง สาม ฝั่งชัด จาก ยี่สิบ โพสต์ฮอตฮอตที่กูเช็ค ฝั่งด่าเวย์โหด หกสิบเปอร์เซ็นต์เดือดสุดใจสลาย ผัวหาย สาม วันไม่ไปเยี่ยมเมียในคุก ถ้ายังไม่หย่าแสดงว่ารักปลอม เงิน ร้อยเก้าสิบห้า ล้านไปไหน เวย์รู้เห็นแน่ at morning news ที วี คอมเมนต์หลักร้อย หรือจากคู่หวานสู่ผัวหายตัว นานาโดนหลอกเพื่อน เวย์หลอกนานาหรอ จาก at สนุกไลค์ห้าร้อย plus มีมีมฮาแต่เจ็บ รูปรูปเวย์ร้องเพลงไทเทเนียม แต่แคป ตอนนี้เทเนียมเมียแต่หายไปไหน ชาวเน็ตขุด ไอ จี เวย์เก่าๆ โพสต์ครอบครัว แล้วด่าตอนรวยโชว์ตอนลำบากหาย ฝั่งนี้เรียกร้องตอรอสอบเวย์ด่วนอย่าปล่อย